บิลลี่อาบแดดพี่น้อง เออแต่สร้างแห้ง บิลลี่ สบายไหม หืม โอ้ย มีความสุขหลายเนาะลูกหลานอนแอดแลดอยู่พี่น้อง กำลังเฮ็ดแกงเขียวหวานไก่จ้ะ แกงเขียวหวานไก่ อันสีเหลืองๆนั่นบ่แม่นบักอึเด้อพี่น้อง เป็นมันแก้วจ้ะ มันหวานนั่นแหม มันเทศหวาน แซ่บแซ่บเด้อพี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งเด้อใส่แกงเขียวหวาน ใส่อ่อมลาวก็ได้จ้ะ เอาแทนบักอึแหมพี่น้อง สิกินกับอัน เส้นขนมจีนสีม่วงพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย คืองามแท้ฮะบ่เคยลองจักเที่ยจ้ะ ยังบ่ยังบ่ทันเคยซื้อมาลองกินเดี๋ยว สิมาจัดการให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ไข่เจียวฟูๆจ้า หอมห่วยๆเลย แล้วเด้อจ้าพี่น้อง อันเส้นขนมจีนราดแกงเขียวหวานเนาะจ้ะ บัดนี้ย่านบ่อิ่ม ส้มตำไข่เจียว มีข้าวเหนียวนำนิดหน่อยจ้ะ ยามหิวม่านย่านบ่อิ่มพี่น้องเอ้ย มาเด้อจ้า แซ่บๆนำกัน สวัสดีจ้ะพี่น้อง สุขุสุคน สำบายดีกันบ่จ้า มาเด้อจ้า โอ้ยหิวมื้อนี้หิวแห้งพี่น้อง สองอย่างเลยจ้า กลัวไม่อิ่ม ข้าวเหนียวด้วย เอาจะค่ำก่อนพี่น้องจังมา ซิมแกงเขียวหวาน กินตำแครอทบำรุงสายตา แซ่บพี่น้อง กินได้บ่เบื่อ แซ่บ มันหวานกรอบนะจ๊ะ แครอทเนี่ยมันหวานกรอบมันแซ่บ ไข่เจียวก็แซ่บ ลางเทื่อแนวกินง่ายๆมันแซ่บๆเลยเนาะ ตำใส่บักพริกเฮิมนี่แซ่บอีหลีเด้อจ้ะส้มตำแหม สิบ่อิ่มอันนี้ก่อนบ่ สิมาฮอดคิวบ่นี่ หยุดบ่อยู่อันนี้แซ่บ อันนี้ก็แซ่บพี่น้อง เจสสิก้าก็มักกินไข่เจียวด้วยจ้ะไข่เจียวข้าวเหนียว หิวข้าวแห้งเลยเด้อ ตอนเช้าสิกินน้ำบักนาว แก้วหนึ่งกับกาแฟแก้วหนึ่งสิแม่จ้ะ คันกินอีหยังยามมื้อเช้าแล้ว ตอนบ่ายๆสิบ่หิวสิไปหิวตอนค่ำๆพู้น มื้อวานก็เป็นจั่งซั้นล่ะก็เลยบ่ได้ บ่ได้กินเป็นหมู่หมู่เจ้า โอ้แซ่บขนาดจ้ะ ทั้งกินทั้งนัว อีกคำหนึ่ง อีกคำหนึ่งเพราะว่า เดี๋ยวแกงเขียวหวานสิสิเย็น สิกินบ่แซ่บ โทษทีจ้ะ เส้นนี่เป็น ครั้งแรกที่กินเด้อจ้ะเด้อ อืม อันนี้ก็แซ่บพี่น้อง ตักนี่มาใส่น้ำจะได้เข้มข้น อืมแซ่บ ท้องห้องอีกแล้ว มันแจ่วหวานนี่พี่น้องแทนบักอึได้เด้อแซ่บแห้ง อืม กินจนว่าติดเด้อจ้ามันแจ่วหวานเนี่ย แบบว่าบักอึมันหายากพี่น้องอย่าสิคิดว่ามันสิหากินได้ง่ายๆเด้ออยู่เมืองนอก เส้นก็เป็นขาดขาด หรือต้มโดนบ่ยังจั่งใด หวานมันแซ่บ เจริญอาหารคักๆช่วงนี้พี่น้อง งานการก็บ่ได้เฮ็ด ยู เค จำนวนคนตาย มื้อวานห้าร้อยสี่สิบห้า บาดยังบ่ทันลดทันละอยู่ ยู เค มันสิมีสี่ประเทศร่วมกันเด้อจ้ะ ลาง ลางคนเพิ่นก็ยังสิบ่ทันรู้จักเนาะ ยู เค สิมี เวลส์ นอร์เทิร์นไอร์แลนด์ อิงแลนด์ สกอตแลนด์ ยู เค ย่อมาจาก United Kingdom สี่ประเทศนี่จ้ะ นี่ละจำนวนคนตายของสี่ประเทศนี่ละ ห้าร้อยสี่สิบห้าคนเมื่อวานนี้ อยู่อยู่ประมาณสี่ร้อย ห้าร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย เกือบซุมื้อจ้ะพี่น้อง อิงแลนด์น่ะปริไอจำนวนคนประชากรคนหลายกว่าสามประเทศ อิงแลนด์จะตายหลายกว่า ราชอาณาจักร Kingdom เนาะจ้ะเนาะ United Kingdom มีองค์ราชินีองค์เดียวกัน ควีนอลิซาเบธ ผัวเพิ่นนั่น ผัวเพิ่นชื่ออั่น ไอ้จุกฟิลิป <laughs> จุก D U K E หังบ่ออกคำว่าดุกได้จ้ะออกคำว่าจุก จุกฟิลิป เอา โอ้ยอิ่มแล้วจ้ะ <coughs> อืมข่อยว่าเอ้า อันอยู่เมืองไทยคือมีคิงกับควีนแม่นบ่มีองค์ราชินีกับองค์กษัตริย์แม่นบ่ เป็นหยังอังกฤษคือบ่บ่เป็นควีนกับคิง บาดนี้ฝรั่งมันก็เลยว่า อันจุกนี่จุกฟิลิปเนี่ยบ่มีเชื้อสายเป็นเป็นเจ้าแม่จ้า บ่สามารถสิแต่งตั้งให้เป็นคิงได้เพราะว่าคิงอยู่เหนือควีน บาดนี้ ไทย ผู้หญิงไทยเฮานี่เป็นควีนแม่นบ่ คันไปแต่งกับคนธรรมดา ผัวนี่บ่สามารถเป็นคิงได้เป็น เป็นจุกได้ แต่ว่าถ้าคนของเฮาเป็นผู้ชายเป็นคิงถ้าแต่งงานกับผู้หญิงที่เป็นสามัญชนธรรมดาสามารถเป็นควีนได้เพราะว่าคิงนี่อยู่เหนือควีน เนาะจ้ะเข้าใจบ่ ที่แรกข่อยก็งงเนี่ยข่อยฟังตั้งบักโดนนึง <laughs> องค์ราชินีเพิ่นเป็นควีนได้ผัวเพิ่นเป็นคิงบ่ได้เออ เป็นได้แค่จุก <laughs> บัดทีนี้กษัตริย์อยู่เมืองไทยเฮาน่ะที่เพิ่นเป็นควีนได้ที่เพิ่นเป็นองค์ราชินีได้เพราะว่ากษัตริย์เฮาเป็นผู้ชายแม่นบ่เป็นคิงอยู่เหนือควีน อยู่เหนือพระราชินี นะจ้ะมุเจ้างงบ่ยังงงเด้อ <laughs> ว่าละตีตบหัวจากบ่าคือเว้าให้งงแท้ว่าติ <laughs> ที่แรกข่อยงงพี่น้องข่อยก็งง ฝรั่งขนาดเว้า ขนาดฟังภาษาอังกฤษก็ยังงงแล้วหังมาเว้าเรื่องสิแฮงงงแฮงอะนะก็บอกให้ฝรั่งเพิ่นเว้าหลายๆรอบข่อยบ่เข้าใจเจ้าเว้าให้ข่อยฟังหลายๆรอบแล้วมันเป็นหยังคือเป็นแนวนั้นจังซี่แหม เพิ่นก็ว่าอ๋อมันเป็นจังซี่ ข้อยก็เลยเข้าใจจ้า นั่นแหละจ้า เว้านัวหัวม่วน มาพ้อกันใหม่มื้อหน้าได้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวเดวิดจุนงานสิพาเข้าป่าหาเลาะเบิ่งผักป่าไปสูดอากาศบริสุทธิ์ข้างนอก ตอนนี้ก็ดมขี้แมวไว้ก่อน <laughs> เว้าไปเรื่อยเปื่อยเนาะข่อยพี่น้องพี่น้อง พ้อกันใหม่มื้อหน้าจ้า ขอบคุณนะคะ